สวัสดีค่ะจากเอเชียอัปเดตนะคะขณะนี้ดิฉันรายงานจากท่าน้ำนนท์นะคะเทศบาลนนทบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่มาจากไหนคะ
ซอยเรวดีค่ะ
โอ้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณลุงมาจากไหนเอเชียอัปเดตค่ะคุณลุงมาจากไหนคะ
ซอยเรวดี
ซอยเรวดีด้วยกันนะคะคุณลุงชื่ออะไรคะ
วิริยะครับ
คุณวิริยะนะคะ คิดว่าครั้งนี้เพื่อไทยจะแลนสไลด์ไหมคะจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เอาแลนสไลด์น่าจะแลนสไลด์
น่าจะแลนสไลด์นะคะเสียงตอบรับดีนะคะค่ะคุณป้ามาจากไหนคะ
เรวดีเหมือนกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็มีเสียงนะคะ ค่ะดิฉันจะให้ชมโอ้มีนกด้วยนะคะ นกบินนะคะบนหัวมากเลยนะคะ ค่ะ มีนกนะคะดิฉันจะให้ท่านผู้ชม คุณจอยกำลังตั้งกล้องอยู่นะคะคุณจอยนินูบลกำลังตั้งกล้องอยู่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้ามาจากไหนคะ
มาจากซอยเรวดีค่ะ
ค่ะชอบใครคะสสพรรคเพื่อไทยคนนี้ เลือกใครคะ
วันนี้ที่นี่ก็เลือกคุณจิรพงษ์
คุณพีระพงศ์นะคะคิดว่าจะแลนสไลด์ไหมคะ
น่าจะนะคะ
แลนสไลด์นะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า คุณป้าคะ สวัสดีค่ะ จากเอเชียอัปเดตค่ะเตรียมดอกไม้ให้ใครเอ่ย
ดอกไม้ให้อุ้งอิงอ่ะ
ให้คุณอุ้งอิงโอ้โห
เศรษฐามาหรือเปล่าวะ
อาจจะมานะคะเห็นการแถลงข่าวสวัสดีค่ะคุณวันสวัสดีค่ะจากเอเชียอัปเดตค่ะคุณวันบำรุงอยู่มาถึงแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ นะคะบรรยากาศนะคะคุณวันอยู่บำรุงก็มาถึงแล้วนะคะ ค่ะ พี่น้องแดดร่มลมตกนะคะแดดร่มลมตกพี่น้องประชาชนก็ ไปอยู่ที่หน้าเวทีปราศัยเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่มาจากไหนคะ
ดีครับ อ๋ออยู่นนทบุรีครับผม
นนทบุรีนะคะมาชอบใครคะ อยู่เบอร์อะไรคะ
ยังไม่รู้เลยครับแต่ผมมา
ยังไม่ทราบอ๋อ
สีแดงยังไม่รู้ครับ
สีแดงโอ้นะคะสีแดง
ยังไม่รู้ครับ
ใครลงก็เลือกอยู่แล้วอ๋อ
ครับครับ ยังไม่รู้ว่าใครแต่ผมชอบสีแดง
ค่ะเขาชอบไม่รู้ว่าใครแต่ก็ชอบสีแดงนะคะ
ครับครับ
คิดว่าครั้งนี้เป็นพรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์ไหมคะ
น่าจะได้ถ้าไม่มีอะไรเกิด
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะดิฉันจะให้ผู้ชม เดินไปนะคะดู นะคะ นะคะ สวัสดีค่ะจากเอเชียอัปเดตคุณพี่มาจากไหนคะ อ๋อค่ะชอบนโยบายอะไรของพรรคเพื่อไทยคะ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องคนนนทบุรีเนี่ยมี
นะคะ
ยิ่งใหญ่ที่เป็นส่วนใหญ่ของคนนนท์ส่วนใหญ่
นะคะ
มองไปให้ถึงจุดหมายที่เราฝันใฝ่เพื่อไทยทุกคน รวมใจพี่น้องทั่วไทยไม่ว่าที่ใดไทยทุกคน ร่วมกัน ต่อไป คิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อไทยทุกคน
มา